อิหร่านจะไม่เข้าร่วมการประชุมสุดยอดที่ชาร์มเอลชีค แหล่งข่าวเปิดเผยกับสำนักข่าว Tasnim ว่าเตหะรานจะไม่เข้าร่วมการประชุมสุดยอดที่ชาร์มเอลชีค แม้ว่าจะได้รับเชิญก็ตาม ก่อนหน้านี้ Axios รายงานว่ากระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ ได้เชิญอิหร่านให้เข้าร่วมการประชุมสุดยอดที่ชาร์มเอลชีค การประชุมสุดยอดที่ชาร์มเอลชีคมีกำหนดจัดขึ้นที่อียิปต์ในวันจันทร์ โดยมีผู้นำจาก 20 ประเทศเข้าร่วม ในเรื่องนี้โฮซัม บาดารอน สมาชิกคนสำคัญของกลุ่มฮามาสประกาศว่ากลุ่มฮามาสกำลังเข้าร่วมการเจรจาโดยอ้อม ผ่านคนกลาง และจะไม่เข้าร่วมการลงนามข้อตกลงที่ชาร์มเอลชีค โดยจะมีเพียงคนกลางและเจ้าหน้าที่อเมริกัน และกลุ่มไซออนิสต์เท่านั้นที่จะเข้าร่วมในพิธี พิธีลงนามข้อตกลงยุติสงครามในฉนวนกาซาจะจัดขึ้นที่อียิปต์ในวันจันทร์ โดยมีทรัมป์และผู้นำจากหลายประเทศเข้าร่วม เครดิต ข่าวโลกที่ 3 ขอบคุณข้อมูลจาก Facebook แฟนเพจ สุวรรณ เอกโพธิ์ จัดทำโดย nur TV ทีวีแห่งแสงสว่าง